เฮ้ยอย่าบอกนะว่ายายสองคนนี้คือจอมโจรค้างคาวน่ะ
เจ้าเป็นบ้าเลย เฮ้ย โอ้ มือที่สามเข้าแซงไม่เพิ่งรู้หรอกเฮ้ย เสือหลันเป็นไงบ้าง
โตขึ้นแล้วใช่ไหมอาจารย์ เฮ้ยเกือบไป
เกือบไป
ฮะ
คนข้างล่างจงฟัง
ถ้าไม่คืนเงินให้เรา
เราจะสะบึมพวกแกให้ยับ
เราจะสะบึ้มพวกแกให้
เอาป้ายทองมา แน่จริงมายังก่อนซิหน่อยฮะเฮ้ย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  ไม่พ้นมือฉันหรอกนะ
เอาปืนออกมา
ครับ เจ๋ย บอกละไม่รู้จักฉันเหรอ ไม่เป็นไรเห็นไหม
เรื่องตัวทั้งข่าวสื่อถึงไหนแล้ว
ข่าวล่าสุดแจ้งว่าเจอค้างคาวมาถึงฮ่องกงแล้วค่ะ
และโฉมหน้าของมันก็คือแบบนี้